สวัสดีค่ะทุกคน นี่นะคะอยู่กับน้องอินเตอร์นะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะมีการอัดเพลง Time Machine นะคะทุกคน แล้วก่อนที่เราจะอัดเพลงเนี่ยเราก็ต้องวอร์มเสียงก่อนนะคะ แล้วก็เราจะมาวอร์มลูกคอของเรากันค่ะ ก่อนที่จะร้องเพลง งั้นเราไม่รอช้าก็ไปฟังลูกคอของน้องอินเตอร์กันเลยนะคะ <coughs> โฮ้ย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  โฮ้ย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  อีกไม่นานก็จะไปลำแล้วนะคะ นี่นะคะเป็นการวอร์มเสียงฉบับน้องอินเตอร์นะคะ แล้วก็วันนี้เราจะไปอัดเพลงกันที่สตูดิโอน้องชอปเปอร์กันค่ะทุกคน ไม่รอช้าไปฟังเพลงที่อัดกันเลยค่ะ
ถ้ามี time machine จะย้อนเวลากลับไปในตอนที่ฉันได้พบเธอ จะกอดเธอให้นานจับมือเอาไว้ไม่ปล่อย แต่คนเราย้อนเวลา กลับไปไม่ได้หรอก เราย้อนเวลา กลับไปไม่ได้หรอก เป็นคนธรรมดา แก้ไขไม่ได้หรอก ตอนที่มีเวลา ก็ยังไม่ได้กอดเธอ ก็ยังไม่ได้กอดเธอ
แล้วก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการอัดเพลงของน้องอินเตอร์นะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้หรือเพลงที่ น้องอินเตอร์อัดเนี่ยก็สามารถติชมและเม้นต์มาใต้คอมเมนต์นี้ได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องอินเตอร์เงอะงะด้วยนะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ